สวัสดีครับ ผมอ้วน Fat Bike Shop นะครับ วันนี้มีช้างเผือกมา หนึ่ง คันนะครับ CBR สามร้อย ปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียน ยี่สิบ แคร้งทองนะครับ คันนี้มีความพิเศษตรงที่เลขไมล์เพียง พันห้าร้อย โลนะครับ รายละเอียดเป็นไงไปดูเลยครับ
วันนี้นะครับเรามีช้างเผือกเข้ามาหนึ่งคันนะครับ บอกเลยคันนี้สภาพหนึ่งในร้อยหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นเลยก็ว่าได้นะครับ คันนี้ CBR สามร้อย นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด แคร้งทองนะครับ คันนี้จดทะเบียนปี ยี่สิบ นะครับ ก็คือเป็นรถนะครับ ผลิตปี สิบเจ็ด นะครับ แต่ว่าเจ้าของเขาซื้อออกรถเมื่อตอนปี ยี่สิบ นี้เองนะครับ ก็คือรถประมาณ สาม ปี สี่ ปีนี้เองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับโหคันนี้บอกเลยสภาพเรียกว่าน้องรถใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ ดูหน้าปัดก่อนนะครับ ใสแจ๋วเลยนะครับคันนี้ ตาไม่ฝาดนะครับ เลขไมล์วิ่งไปเพียง พันห้าร้อยแปดสิบสาม โลนะครับ ไมล์แท้รถมือเดียวนะครับ สายจอดเลยนะครับ บอกเลยว่า CBR สามร้อย นี่คือตำนานแห่งความถึกความประหยัดความแรงนะครับบล็อกเครื่องตัวนี้นี่ใช้อย่างเดียวครับ ใช้จนลืมจนร้องขอชีวิตเลยนะครับว่าพังเถอะอยากเปลี่ยนคันใหม่แล้ว มันทนจริงๆครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้เลยนะครับ พูดไปเยอะแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวผู้ชมจะรำคาญนะครับอ่ะรถคันนี้นะครับ เดิมๆไม่มีล้มไม่มีชนนะครับถังสวยๆเลยนะครับ ชุดสีสวยๆเลยนะครับ สภาพแบบนี้บอกเลยว่าไปหาที่ไหนก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้ส่วนมากก็จะวิ่งกันแบบ สองสามหมื่นโลแล้วนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ดูน็อตนะครับ น็อตเดิมทุกจุดใส่กริ้งเลยนะครับ ผมแห้งๆเลยนะครับ ดูนะครับ คอท่อยังดำๆเลยนะครับ อาจจะมีแบบซีดจางบ้างตามกาลเวลาครับ ดูเครื่องนะครับ ดูเครื่องแบบใสมากแห้งๆเลยนะครับ โช้คหน้าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ผมขี่ test เรียบร้อยแล้วนะครับ ขี่ดีมากเลยนะครับ ติดมือมาก ยางหน้าหลังติดรถมานะครับ ดอกยังเต็มเลยนะครับ ขนยางยังอยู่เลยนะครับ แต่ว่าสภาพก็ตามปีนะครับ แต่ว่าจากที่ดูนะครับ คือโอ้โหยางยังใช้ได้อยู่ครับ ยังดีอยู่เลยครับ ยังใช้ได้เยอะครับนะครับ จานเบรกเต็มนะครับ ครับไฟหน้านะครับ ใสๆนะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ กระจกเดิมเดิมทุกอย่างนะครับนี่ครับดูมือเบรกมือคลัตช์ใสๆเลยนะครับ ดูชุดสีฝั่งนี้นะครับ สวยๆเลยครับถังสวยๆนะครับ ตัวเครื่องนะครับ สวยเลยนะครับ โซ่สเตอร์ก็ติดรถมานะครับ ยังเต็มๆเลยนะครับ ใช้ได้อีกเยอะนะครับ อีกหลายพันโลเลยนะครับ มองเห็นไหมครับโอเคนี่ครับยางหลังนะครับ บอกเลยว่าโหสวยมากนะครับ เดี๋ยวลองมาสตาร์ทกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับสตาร์ททีเดียวติด ระบบไฟใช้ได้หมดนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ ไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำนะครับ แต่ดังนะครับ ระบบ เอ บี เอส ทำงานปกตินะครับผมลองขี่ test ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่แจ้งไปนะครับ ใครหารถใช้งานนะครับบอกเลยคันนี้คุ้มมากวันนี้มาเปิดกันในราคาไม่แพงอ่ะห้าหมื่นกว่าบาทนะครับสามร้อยซีซีพวกพี่ๆซื้อไหมครับจากราคารถใหม่ๆตัวนี้ครับอยู่ที่ประมาณแสนสี่ครับเหลือห้าหมื่นกว่าบาทแต่คันนี้คือได้ ในราคาถูกกว่าป้ายแดงเกือบแปดหมื่นแล้วก็ เลขไมล์เพียงพันห้าครับสภาพน้องๆป้ายแดงอะครับ คุ้มแน่นอนนะครับใครหารีบเลยนะครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องให้ฟังก่อน ครับบอกเลยว่าเครื่องดีแน่นอนนะครับ โอเคครับรายละเอียดก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจ CBR สามร้อย แข็งทองปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี ยี่สิบ ไมล์ หนึ่งพันห้าร้อย โลคันนี้นะครับสามารถมาดูรถจริงได้เลยนะครับที่ร้าน Fat Bike Shop นะครับอยู่ที่ถนนพระรามสามนะครับติดกับ บี อาร์ ที วัดดอกไม้นะครับหรือใครอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกมาดูเองนะครับสามารถ inbox มาขอรูปรายละเอียดขอรูปเอกสารนะครับคลิปเพิ่มเติมนะครับเพื่อประกอบการตัดสินใจได้เลยนะครับเรามีบริการจัดส่งต่างจังหวัด หนึ่งถึงสอง วันถึงหน้าบ้านนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับรับประกันว่าได้สินค้าตรงปกตามในคลิปแน่นอนนะครับลองดูเครดิตการจัดส่งของทางร้านในเพจ Fat Bike Shop ได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ใครที่เข้ามาชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามเพจ Fat Bike Shop นะครับเรามีรถสวยๆอัปเดตในนี้ตลอดเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ